ดูหน้าต่าง ผ่านหน้าต่างไปก็จะเป็นป่าเห็ดนะคะ เห็นไหม ป่าเห็ด หน้าต่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ว่า ทำไมจะพูดถึงเรื่องหน้าต่างบานนี้นะคะ จ้าก็ จะมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ1 อาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะ มันมีพลังงาน สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถ ที่จะเก็บไว้คนเดียวได้ที่ต้องมาเล่าให้ฟังเลยจ้ะ มันสถานที่แห่งนี้บริเวณนี้บ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้นมากมายเลยจ้ะก็ คิด คนนอร์เวย์เขาก็เรียกว่าพลังงานแบบเรา จับแตะต้องไม่ได้เนาะจ้ะ นั่นแหละจ้ะเดี๋ยว จ้าโอ้ยเดี๋ยวไปเปิดประตูให้น้องเบลล่าก่อน นี่คือพลังงานตัวหนึ่ง นี่คือพลังงานตัวหนึ่งปึ๊บ พลังงานที่แบบว่าต้องใช้แรงเยอะ อะไรคะ จะเข้าบ้านละ มันเป็นพลังงานแบบไหนอันนี้ อันนี้มันเป็นตัวเป็นตนเลยนะเนี่ย ฮะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอาเอาเข้าบ้านไม่ได้แล้วที่นี่ นางวิ่งเขาวิ่งออกหลายรอบแล้วเนี่ย แกล้งนาง แกล้งนาง มามาเข้าบ้าน มาเข้าบ้าน จะมาหอมอีก โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียพาเพลิน in Norway นั่นแหละจ้ะหรือก็ภาเปียพาเพลินนะคะ อีก 6-7 วันนะคะ ช่องนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็นภาเปียพาเพลินเด้อจ้ะ ภาเปียพาเพลินก็เป็นช่องที่แบบทำไปเรื่อยๆทำไปสารพัดทำสิ่งที่เห็น ทำสิ่งที่เป็นชีวิตประจำวันนะคะ ผ้า เป็นชื่อจ้ะชื่อผ้าจะเรียกผ้าก็ได้จะเรียกเปียก็ได้นะคะไม่ยุ่งยากเนาะ จะทำคลิปขึ้นมาในลักษณะ เกี่ยวกับ ธรรมชาติวิวทิวทัศน์ ชีวิตประจำวัน เห็นอะไรก็ทำเลยจ้ะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า ตามองไม่เห็นก็ไม่ลบหลู่นะจ๊ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ใครไม่เชื่อ ก็ ผ่านไปนะคะผ่านไปเนาะ เรื่องที่เกิดขึ้นก็ เมื่ออาทิตย์ที่ ผ่านมาหรือไม่ก็ หนึ่งอาทิตย์ผ่านมาเนาะก่อนที่ว่าช่องสงกรานต์ Channel จะถูกปิดลงเด้อจ้ะ เรื่องมันเกิดขึ้นมาว่าการไลฟ์สดนะคะ เราไลฟ์สดเมื่ออาทิตย์ ผ่านมาแล้วเนาะ ก็มีคนเข้ามาทักทายหนึ่งหรือสองคนนี่ไงเนี่ยจำไม่ได้จำได้คือคุณสาธร Channel นะคะ คุณลุงแกเข้ามาทักทายเนาะแล้วแกเราก็นั่งคุยกันแบบเนี้ยมุมนี้เลยค่ะมุมนี้เลยจ้ะมุมนี้เลย เรื่องของเรื่องก็คือเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่เชื่อเรื่องอะไรง่ายๆประมาณนี้หรือ จะให้พูดว่าเป็นคนที่นับถือศาสนา ไหว้พระไหว้เจ้าเคารพผีปู่ย่าตายายนะคะแต่ว่า ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องจะเกิดขึ้นมากับตัวเอง เห็นจังๆเลยจ้ะเห็นชัดๆเลยนั่งคุยมุมนี้เลยแล้วก็นั่งอย่างกันนี่ เห็นผ่านหน้าต่างอย่างนี้จ้ะ เห็น คนใส่ชุดดำ เป็นเงามืดเดินผ่านหน้าต่างตรงนี้ไปจ้ะ เดินไปช้าๆเดินแบบจงใจให้เราเห็นด้วยนะ เอ้เราก็นั่งมองเฮ้ยคุณสาธรคุณเห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นเงาดำๆเดินผ่านหน้าต่างไหมฉันเห็นนั่นแหละเดินผ่านอย่างนี้เลยอะเดินช้าๆเหมือนเขาจงใจจะให้เราเห็น ก็เป็นบอกว่าถามว่าคุณมาทำให้ฉันกลัวไหมฉันไม่กลัวแต่ว่าฉัน สงสัยแล้วก็ มันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบว่าอะไรที่เร็วมากที่เราไม่สามารถว่าเฮ้ยเหมือนเรา ตกใจอะจ้ะเหมือนเขามาทำให้เราตกใจอะคือเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย เราเห็นอะเดินเฉยๆเดินช้าๆเดินแบบว่าให้เราเห็นเดินเป็นตัวคนนี่แหละเดินนะจ้ะเดินผ่านหน้าต่างเลยจ้ะ ก็เลยบอกว่าเอ้ยคุณสาธรงั้นฉันขอลงไลฟ์สดนะคะว่าเดี๋ยวฉันจะไปดูก่อนว่าแต่ว่าก่อนนั้นน่ะเดินออกไปดูแล้วก็เลยมองซ้ายมองขวาเราบอกเออใครเราก็พูดอยู่ว่าใครเดินมาถ้ามาดีก็ดีตอบนะว่าถ้าว่ามาไม่ดีเนี่ยก็คือ ไม่กลัวคือกันก็คือสู้คือกันจ้ะก็คือแบบว่าเราเหมือนเราพูดกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะจ้ะก็เห็นจริงๆจ้ะเห็นแบบว่าในชนิดที่ว่านั่ง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบว่าเราไม่สามารถที่ว่าจะเก็บไว้คนเดียวได้ก็คือเราให้แฟนฟังเราให้คนนู้นคนนี้ฟังเนาะ ว่าฉันเห็นจริงๆฉันเห็นจริงๆสิ่งที่ฉันเห็นอ่ะฉันไม่ได้มาสร้างเรื่องหรืออะไรทั้งสิ้นคือฉันเห็นแล้วฉันอยากพูดออกมาว่าฉันเห็นสิ่งเหล่านี้จริงๆว่า มันทำให้เห็นแบบว่าเฮ้ยตะวันก็ แสงตะวันก็จ่าเลยนะแล้วก็อากาศ ประมาณ4 โมงเช้านะจ๊ะ ที่นี่พระอาทิตย์ก็ขึ้น แสงตะวันก็เจิดจ้าเลยจ้ะทำให้เห็นชัดๆเลยจ้ะเห็นชัดๆเลยจ้ะ ก็ไม่ได้มาโกหกไม่ได้มาสร้างเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยจ้ะเพราะว่าเห็นจริงๆ ก็ อยากจะ มาพูดให้ท่านผู้ชมได้ ฟังเนาะ ก็ มีน่าเชื่อก็ต้องเชื่อแหละจ้ะเพราะว่าเห็นกับตาจริงๆจ้ะเห็นผ่านกล่องนี่จริงๆเลยจ้ะ เห็นเนี่ยเดินตรงหน้าต่างน่ะตัวหลางคนดำๆตัวหลางแบบเงาดำมาเลยจ้ะ ฉันก็เลยว่าฉันไม่ได้ใส่เสื้อดำเอ๊ะใส่เสื้อดำหรือเปล่าก็จำไม่ได้ แต่ว่าในคลิปที่ว่าช่องเก่าของช่องของสงกรานต์ Channel น่ะมันได้ถูกปิดไปแล้วจ้ะแล้วก็อยู่ในไลฟ์สดนั้นเลยที่นี่ในไลฟ์สดนั้นเราเข้าไปดูเราย้อนเข้าไปดูจ้ะเข้าไปดู ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยในคลิปไม่เห็นมีอะไรเลยจ้ะ ว่างเปล่าอยู่ในกี่นาทีไหนนาทีไหนเราเข้าไปดูหมดแล้วไม่เห็นจ้ะไม่เห็นเลยไม่เห็นแม้แต่เงาเลยจ้ะเป็นคลิปว่างเปล่าเลยจ้ะ ก่อนนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะจ้ะเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเนาะจ้ะว่า จะมาเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้มันเป็นไปมายังไงและสถานนี้บริเวณนี้สถานที่แห่งนี้เป็นไปมายังไงเดี๋ยวจะมาอธิบายมาเล่าให้ฟังเด้อจ้ะไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังใจทุก sub ทุกไลค์นะคะที่ ทุก กำลังใจที่เข้ามาเด้อจ้ะก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ก็เดี๋ยว จะไปทำงานแล้วจ้ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวก็ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ